สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Scary Teacher 3D วันนี้เราจะมาแกล้งคุณครูใจร้ายกัน จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลย เกมนี้นะคะ มีด่านให้เลือกเยอะมากๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาเลือกด่านนี้นะคะ ด่านอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน One Mystery to class preview home to hey วันนี้ผมจะเป็นเด็กแว่นครับผม ไหนดูสิ ชุดเดรสอันสวยงามของคุณครูสีฟ้านะคะ โอ้ เหมือนว่าคุณครูมีงานอะไรบางอย่าง มา เด็กชายสอง เอ้ย ไม่ใช่ ผมคือเด็กแว่นว้ายว้ายครูอยู่ข้างหน้านะทุกคนกำลังจะมาหน้าบ้านเหรอ ครูกำลังจะทำอะไรอ่ะครูกำลังขึ้นไปข้างบนนะคะ เป้งมอง
ไม่สนใจเลยจริงๆ
ไม่เข้าทางนี้แล้วกันนะ เข้าทางนู้นดีกว่า โอเคครับคุณครู ครูจะได้เจอกับสิ่งที่ลืมไม่ลงตลอดกาล อย่างแรกนะคะ เพื่อนๆเราจะหากรรไกรนะ
Where is กรรไกร กรรไกรอยู่ไหน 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 กรรไกรอาอยู่ไหน Hello where is กรรไกร
โอ้ กรรไกร นี่ไงกรรไกร
ครูกำลังตีบัก
ซึ่งก็โอกาสเหมาะที่เราจะเอากับดักไปนะ หวังว่าครูเขาเย่ก็คือครูมีห้องหลายห้องมากในบ้านนี้ โอ้ อิสอิสระเบิด เออครูอยู่ไหนอะโอ้ยห้องนอนครูน่าจะอยู่ทางนี้นะเพื่อนๆ เออตอนนี้นะโอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ my god คุณครูทำอะไรลงไปกับผม เนี่ย อะไรของคุณครู
I'm
ทุกคนเราจะไม่ให้ครูจับได้แล้วเรารู้แหละว่าครูจะไปยังไงต่อ ซึ่งห้องที่เราไปตอนนี้มันคือห้องที่มันมีกรรไกรใช่ไหมซึ่งครูก็จะไปดูกรรไกรเหมือนกัน โอเค เราเข้าใจละ ตอนนี้ครูอยู่ตรงนั้นนะคะ เราจะเข้าไปจากด้านหลังเพื่อไปหยิบกรรไกรในห้องนั้น ในห้องนั้นมีกรรไกรห้องข้างบนนะ เราก็จะเดินเข้าจากห้องครัว ซึ่งจากห้องครัวครูก็จะเดินไป เราต้องรีบหนีออกจากห้องนั้นทันที พอหลังจากเราได้กรรไกรนะคะ โอเคเข้าใจนะ โอ้ยไม่ใช่ห้องนี้ อะดึบอะดืออะดึบตึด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 ึตึดึบตึดึบตึดึบตึดึตึดึเมื่อกี้มันปาไม่ทันน่ะ โอ้โดนกับดักเฉยร้ายแรงนะ อุ้ยช็อกโกแลตอยากกินจัง แต่ว่าช่างมันดีกว่าอ๋อนั่นไงครูไปแล้ว ตอนนี้ครูก็ไปแล้วนะเพื่อนๆเราก็ได้โอกาสมาที่จะขึ้นไปห้องนอนครูแต่คำถามก็คือ เดี๋ยว เรามี energy อยู่เต็มขวด What? ครูกำลังจะเดินไปนะเพื่อนๆเราก็อะดึบอะดึบอะดึบดึบดึบอะดึบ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 อะดึบอะดึบดูสิว่าครูกำลังจะไป
Hello มิสทีทำไมหัวอยู่เป็นอย่างนั้นน่ะ โอเคเดี๋ยวกันวิ่ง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 
เด็กแว่นวิ่งไม่ใช่ห้องนี้ ห้องนอนครูอยู่ไหน ไม่ใช่ห้องนี้ ไม่ใช่ห้องนี้ นี่ห้องกีตาร์ นี่ห้องอะไรก็ไม่รู้ นี่ห้องนอนครู ไม่ใช่ ทำไมห้องมันเยอะจัง ห้องนี้มั้ง ห้องยิมเหรอ ไม่ใช่เปิดไปชักพักเชียวว้ายเด็กชายสองวิ่ง วิ่ง วิ่ง เด็กแว่น เด็กแว่นหรือเด็กชายสองอะไรก็ช่างผมไม่สนอ่ะ ตอนนี้วิ่งก่อนละค่ะ ขอโทษด้วยครับคุณครู ผมขอโทษ วิ่ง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 เด็กชาย เด็กชายแว่น ก่อนครูจะขึ้นมา อ่ะ อันนี้ไปวาง <laughs> ชั่วร้าย ตอนนี้คุณครูอยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ได้โอกาสเหมาะที่จะหาห้องนอนครูมาก ห้องนอนนี่ เจอแล้ว เจอแล้ว ชุดนี้ใช่ไหม โอเค ตอนนี้ผมก็ได้เวลาที่ผมจะต้องหนีแล้วนะครับเพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ข้าด้วยจูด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 แล้วครูแกจะติดบั๊กตลอดกาลและนานเทินได้ไหม ไม่ติดได้ไหม โอเค จบ ช่างมันนะครับ โอเค รีบออกจากตรงนี้ด่วนๆเลย ด่วนๆ ตึ๊บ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 ไปแล้วครับ แล้วถ้าครูติดทำยังไงล่ะ เดี๋ยวบอกนะเราต้องไปรอครู เออ <sighs> อยากจะบอกเจ้าของเกมว่า อย่าทำให้คุณครูติดบั๊กได้ไหม นี่มันเป็นการทำลายสมาธิของผู้เล่น แต่บางคนก็ดีใจเพราะว่าครูติดบั๊ก โอ้ my god เด็ด Teacher good อ้าอ้าอ้าวิ่ง เด็กชายเวนวิ่ง เด็กชายเวนเด็กชายเวน <laughs> วิ่ง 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 เดี๋ยว teacher จับได้ วิ่งแล้วรีบหนีออกจากบ้านด่วนๆเลยครับผม ขอบคุณครับวันนี้ ขอบคุณ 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 เบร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 ฮี่เล่นอยู่ได้ แต่ผมไม่สามารถเข้าบ้านตัวเองได้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เบรเร็วที่เชอรีบเข้าบ้าน อยากดูฉากจบแล้วโอ้คนดูอยากดูเลยนะ ฮัลโหล หัวแตก ตอนนี้คุณครูก็เลยเข้าไปในบ้านซึ่งลาก่อนครับคุณครู รีบเดินไปในห้องเดรสเซ่ครูกำลังเดินไปซึ่งช้าจัดประหลาดบอก แต่ผมได้เปิดห้องของคุณครูแล้วนะฮะ อืม พอคุณครูเนี่ย ไปอันนี้เราก็จะนั่งดูทีวีนะฮะ นั่นไงครูเจอชุด
โอ้ไม่ชุดของฉันเป็นอะไรไปนี่
ครูร้องไห้เลยอ่ะ เราเก่งเร็วเกิน เบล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 งั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เด็กเว้นด้วยนะครับ